สบายดีมาพ่อกันอีกแล้วมื้อนี่แล้วไลฟ์ฟิงเจอร์เอจี่ามาเห็ดเคียบหมูกรอบๆพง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 จนมีวนพงเลยแล้วกรอบนี่ให้เว้าเลยสกัดให้เบิง่ง สำหรับมื่อนี้ชิพามาจืนเคียบหมูแบบพงพงกบกรอบๆแซบๆเลยความพงนี่ฮบประกันเลยคันเฮ็ดทึกสูตรตามที่ค่อยพาเฮ็ดทุกอย่างฮบประกันเรื่องความพงร้อยเซเลยนี่นเฮ็ดเคียบหมูบ่ได้ยากเฮ็ดง่ายซื้อเข้ากับแพงถุงน้อยหนึ่ดอนหดอน บางเทือมันมาค้างยูา้านฮันดนละช่วเขาไปซื้อกินคิวละอันนี้เขาเฮ็ดใหม่ๆกินใหม่ๆฮอนฮอนโหลดคันซื้อยูา้านอเมริกากะมันบ้เมนลดของเอเชียเขาเนาะกินมันก็บบเซบอันนี้เขาเฮ็ดเอาเขาหมักนัวมกักจังได้เขาก็ปปุงเอาฮะนะความแซบนี่กะหับประกันคือกัน สำหรับความโพงนี่และแม่นะประกันโลดคันเหตุทึกสุดนี่ก็คือค่อยจืนให้เบิ้งนี่คันผู้ใดอยากหูสูตรกะเข้าไปเบิ้งอยู่ทางไหนเนาะบอกหมดทุกอันลาวไลฟ l อ f e in สเอบ่เคยห่วงสูตรคันผู้ใดเห็ดสามารถเห็ดขายคันไาเห็ดนำสามารถเห็ดขายได้เป็นอาชีพซสมได้บริยากนี่ านไผ่มีเวลาบโพงดีงามความโพงนี่ค่ะประกันเลยก่อนอื่นหมดก็มาทำความสะอาดหนังหมูอหอก่อนเนาะอันที่ว่าไข่อยู่ทางหน้านี่นะเอากาซ่อมออกจนมดให้มันเหลือแต่หนังหลอนจรบางเื่อเขาเห็นขนเห็นอย่างที่มันบนนั่นนะเอาก็สซอกออกทีมออกให้มันเบิดซอกมีที่ว่าเขาเข้า หรือว่าเป็นมิดกลมีล่ามีอ่าง,งก็ได้มาซ้อมออกให้มันเบิดบบให้มันมีขนแล้วก็บ่ให้มันมีไข่นี่ประมาณนี้แล้วก็มาล้างอีกตืงจากสองสำนม้มล้างเพื่อหว่านบางเทื่อนไข่หรือว่าขนที่ว่าเขาเสาะนะมันยังพันออกเขาก็ล้างออกคันเขาฮหดสะอาดเขากิน่นเขาก็แซบในปากเขานียล่ะนน่มันก็สิได้หนังหมูที่ว่าสะอาด บมีไข่แล้วก็บ,บูมีข้นแล้ววันนี้เขาก็ไปค้างหม้อต้มกันเลยเนาะค้างหม้อฟุดๆแล้วก็เอาเกลือใส่ประมาณเครึ่งจอง,งใส่อ้าเค็มได้ก็ได้เพราะว่าเวลาเขาต้มแล้วล่ะนะเขาก็ยังสิได้ไปล้างอีกตืม,มนะแล้ววันนี้ก็เอาหนังหมูเขาใส่เลยเนาะการต้มนี่ก็ใส้เวลาอยู่ประมาณส5 40ห้าหานาที ประมาณนี่แหละแล้วเขาก็มากวดเบิงอัดฝาไว้แล้วก็ชิต้มอยู่นี่แหละประมาณส5สบหนาทีเลยจังสิมเบิงหลังจากส5สบห้านาทีพานไปเนาะก็มากวดเบิงหนังหมูเขาเขายัางหั้ว่ามันสุกหรือบม่สุกเขาก็ใช้ซ่อมนี้จิกเบิงเขาจิกขนันซ่อมเขาจิกเข้าแบบนี้นะหมายเขาว่าหนังหมูเขาสุกละ ได้แล้ววันนี้เ,เขาเก็เอไปล่างอีกเท่าน,นึงล่างเพื่อว่าให้เมือกอันที่ว่าเขาต้มนะให้เมือกให้ขี้ตะเละให้มีอย่างมันออกล่างให้จุดน้านมันใสหลังจากเขาล่างแล้วแล้วเขาก็มาตัดเป็นตอนเขาก็ตัดเอาตามใจเขาเลยเนาะมักตอนสัน้นตอนยาวเ็าตัดสําหรับค่อยตัดเอาเาใน,นหนึ่งเพราะว่าเวลาทอดละมันจะค่อยงามพนะนี่ตัดเล้วละกระซิไดประมาณนี้ เกือบเต็มสามกระเทือนหนึ่งแล้ววันนี้ก็ชิมาปรุงกันเลยการปรุงนี่ก็บบได้มีอย่างหลายนี่ก็เกลือบ้วงครึ่งแล้วก็เป็นนัวบ้วงครึ่งบ้วงตะแก่งธรรมดานี่แหละแล้วก็สิใส่คานอน,น่อันยูลาเขาจะห้องขนอนบอกอยูพี่เขาจะห้องชิคเก้นเฟเวอร์สก็ชิมาปรุงกันเลยอันนี้มันเกลือบ้วงครึ่งเป็นนัวบ้วงครึ่งแล้วก็สิเอาอัน ขนอน,นี่ใส่อีกสองบ่วงบ่วงตะแกงธรรมดานี่แหละใส่ประมาณนี้หนึ่งบ่วงสองบ่วงกระเท่านี้แหละแล้วละกัคนคนมันเข้ากันละกะัดีๆแล้วก็ไปตากแดดตากแดดกสัสิตากอยูวนสองมือสองหาสามมือตากให้มันแห,งแห้งๆเด้อพวกเจ้า มันจะค่อยสิกอกค่อยตากแดดสองมือเนาะนังหมูมันก็จะแห้งประมาณนี้ต้องเอามันแห้งถึงขนาดเคาะสามไม่ดังสามนี่เห็นนะมันจึงชีพงตากให้มันแห้งแล้วก็การทอดนี่ชี่อ่นะทอดสองเทืออันนี้ไม่ทอดเทือททางอิอันทอดเทือกทาอิดดีที่ทอดพอเต่หนังมันพองหน่อยหนึ่งนะแล้วก็สิเอาแซนน้ำมันไว้สชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยสิมาทอดเทือที่สอง สำหรับการแช่น้ำมันดิสบูแช่น้ำมันห้อนเพราะฉะนั้นเขาต้องเตรียมน้ำมันที่ว่าอุณหภูมิห้องขนาไว้ตั้งหา้าเพื่อว่าเขาทอดเขาก็ชิตักออกมาไว้ตัวนี้นะเริ่มทอดกันเลย เท่าทัอิดนี่เฮาชิบูทอดพองหลายพอ,ตอแ,ต,แ,แ,นะแต่ว่าหนังหมูเฮามันนั่นแตกโป,ปะเปะโปะเปะนะแล้วก็เสียเอาเนี่ยได้ยินบาเสียงแตกเปาะเปะนะชิบูทอดจด,ดหลายทอทับอิดพอพอแตงหนังมันพอง ต้มนี้นะและะ้วก็เสียออกออกแส่น้ำมันเย็นเอาชิบว่แส่น้ำน้ำมันฮอ,อ,อนไวไเพราะว่ามันชิพองเกิดกว่าดีนะตักอ,ออกแส่น้ำมันเย็นไว้สักโมงนึ่งแล้วค่อยมาทอดเอา แกแม่นหนังหมูทอดเทอร์ติดเ,เนาะกะสิด้ซัำนี่บุต้องทอดโพงหลายทอดประมาณนี้พอแต่ให้มันนันนะแตกเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่ินะบุต้องเอาโพงหลายแล้วก็เอามาแช่น้ำมันอุณหภูมิห้องไว้สัวโมงหนึ่งแล้วค่อยสิไปทอดเอทอร์ติสองค้างหม้อให้น้ำมันห้อนแล้วกะสิทอดเลยเริ่มทอดเลย ทอดเท่ละน้อยเพราะว่าเวลามันพองขึ้นมาแล้วน,น้ำมันมันจะค่อยคอย,คยน,ะนะค่อยเข้าถึงข้าวทอดเท่าล,ลายบางเท่น้ำมันมันบอนเข้าถึงเวทีสิบอนเพราะว่ามันพองดิทอดเท่สุดท้ายนี่สิพอง โงดีแล้วก็ที่โบได้ทอดโดเท่าสุดท้ายทอดบห้ามนาทีัำหมับโพ้งได้ที่ท้าอยากอันเฮ็ดอาวก็เ่ากะทอดให้มันสีเเลืองๆัดหน้อยมันจะกรอบโดน คันเขาใส่ลายบ้าเดียวมันน้ำมันมันซิบกค้วะมันะซิเข้าบุ๋เถมเขาทอดเทละกรรกับงานบอกโปรง,งามดีอยากให้มันกรอบโดนกระทอดอ้าวมันสีออเป็นสีบราวน้อยนะึง สสูตรมันคืดสูตรมันกับปริยาเห็ดเขียบหมูลองเห็ด,ด,ดเอนเจ้าเพ็ดคือค่อยเห็ดเด็กแล้วก็ซอกอัะน่ะแนวใส่ที่ว่าธาตแล้วก็มีอันกล่องน้ำมันอุ่มไว้เพราะว่าบบให้เป็นอมน้ำมันนะ กมาทอดต่อไปอไปทอดเท่ากระกัง่างทอดหลายนะ้ำมันมันชิบวเข้าเึิงทัว่วทอดเทอสุดท้ายนี่มันชิบรได้ใช้เวลาดนนาทีหนึ่งสองนาทีก็ได้ละ ไฟีนก็ใช่าสามร้อยห้าสิบพลเลงานให้เลยไฟแห้งรถเพราะว่าให้แคบหม้อมันโค้งดีนะาไงไ,ไฟบ่ถึงแคบหม้อกับบ่โฟงดี ลองฮหดบุงได้พุกเจ้าบริยานเหดแค่ห่งสูตรนี้เฮ็ดขายได้เลยท่านผ่มีเวลากะเฮ็ดขายได้เลย สำหรับค่อยโบมีเวลาพอไหวทางเฮ็ดเบี้ยงนำ้ำเฮ็ดกาดน้ำแล้วกะอ,อนนางานเวลาเด็กน้มโค้งดีเฮ็ดเก็บหมูบุญเยอะ chưa là cầm ngang sư khẩu cái thanh chưa cần đấy ถูกน้อยนนึงข้าดันปลายหกหล่อนพอแล้วนี่ก็ได้พอใหดได้ก็เหดเอาข้าน้อเใหดเป็นเท่านึงแล้วมันก็เป็นเลยแหะทําไภัยกเข้าใจอย่างกัคอมเมนถามตื้ม คำนพออธิบายได้กะเสีอธิบายให้มโคงดีงามอีก กกอบมีข่าวประกันเลยเรื่องกกอบเรื่องโฟมข่าประกันเลยคันเหตุที่สูตรตามสูตรที่ค่อยพาเหตุ โบ้หั่นนาทีสักออกเลยก็ที่ตักใส่กระซัมในละเขียบหมูจืนเท่านี้ก่อนชิก,กินโบเบิด